วันนี้มารีวิวเครื่องทำไอศครีมง่ายๆที่บ้านเลย เครื่องนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ ใช้งานง่ายมากๆ มี 3 โหมดด้วยกัน ตอนเปิดเครื่องคือกดปุ่มเปิดค้างไว้ 1 วิเราก็เลือกโหมดได้เลย ซึ่งมันจะมีโหมดทำไอศครีมซ้ายมือเนาะ ตรงกลางก็คือ mix ผสม แล้วก็ขวามือคือ freeze แช่เย็น เราจะทำไอศครีมก็คือใช้เลือกโหมดด้านซ้าย อันนี้อุปกรณ์นะ คือมันอาจจะหลุดได้ปกติตอนที่มัน mix ผสมอะ คือเหมือนเครื่องมันจะทำให้ตัวแกนมันอยู่ได้นะทุกคนไม่ต้องกลัวตรงนี้ ถ้าเวลาแบบมาลองใช้เครื่องใหม่ๆ แล้วแบบเฮ้ยทำไมอุปกรณ์มันประกอบกันแบบนี้อะไรเงี้ยแบบมันหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวถังอันนี้สามารถใส่ไอศครีมได้ประมาณ1กิโลเลย แต่จากที่เราทำอ่ะ คือถ้าอยากได้ฟูมากๆอ่ะ อาจจะต้องใส่สัก500กรัมอะไรเงี้ย ให้น้อยกว่านั้นหน่อย ให้มันมีพื้นที่ในการฟูอ่ะ อันนี้คือทดลองแล้วมันรู้สึกว่าพอไปทำสเกลที่มันน้อยกว่า1กิโลมันได้เนื้อฟูง่ายกว่า1กิโลมันจะฟูยากกว่านิดนึง มันอาจจะแบบเต็มแล้วไง ปริมาณน้ำมันเต็มแหละ การฟูอาจจะลำบาก เนี่ยแรกๆเราทำประมาณ1โลเลย แล้วเราก็ลองดูเนื้อไอติมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มาแนะนำเผื่อใครซื้อรุ่นนี้นะจ๊ะ แล้วพอเทส่วนผสมลงไปเนี่ยเราก็ปิดฝา ต้องปิดให้สนิทนะ ถ้างั้นแกนจะไม่หมุนทุกคน หลังจากนั้นก็คือเปิดโหมดทำไอศครีม มันจะให้ความเย็นด้วยคอมเพรสเซอร์ แล้วก็มีการ mix ผสมไปด้วยระหว่างทำความเย็นทุกคน แรกๆเนื้อจะหน้าตาประมาณนี้เลย น้องก็จะเริ่มมีความหนืด อะไรอย่างนี้ คือหน้าตาดูดี อันนี้เราทำไอศครีมนมสดโอริโอนะ ก็เลยเริ่มด้วย base นมสดก่อน เนี่ย อันเนี้ยที่ได้เนื้อแบบนี้ได้อะ คือเราอะมีการตักบางส่วนออก แล้วเราก็ mix ต่อแบบทำไอศครีมต่อเงี้ย จนได้เนื้อฟูแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่โอริโอลงไป โดยที่เราก็ยังคงใช้โหมดทำไอศครีมไปก่อน เรากลัวมันละลายเร็วอะ ถ้าแบบ mix อย่างเดียว ก็เลยใช้โหมดทำไอศครีม แต่คือทำไม่นานอะ ทำแค่ให้มันแบบว่าโอริโอมันหมุนไปรอบๆทั่วเครื่องอะไรเงี้ย เราก็หยุดเครื่องเอง นี่ ได้แล้วไอศครีมโอริโอ อ๋อ นมสดโอริโอนะจ๊ะ เห็นป้าเนื้อคือ soft serve สุดๆ นี่ ใครจะตักพร้อมทานได้เลย แต่อย่างของเราอ่ะ เราจะตักใส่ถ้วยไว้ด้วย เพราะว่าเผื่อเอาไว้กินวันอื่นๆนะ ซึ่งดีมากๆ เหมาะเอาไว้ทำที่บ้าน อยากจะปรับน้ำตาล ปรับส่วนผสม เครื่องนี้คือตอบโจทย์สุดๆเลย แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ก็เลยมารีวิวกันนะ เนี่ย ก็ตักแล้วก็แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้เต็มที่เลย ก็เลยมารีวิวกันนะทุกคน เครื่องนี้คือคุ้มมากๆ ราคาย่อมเยา แล้วก็ทำไอศครีมได้หลากหลายด้วย แนะนำเลยนะจ๊ะ